ต่อสู้กัน โดนนะฮึบ
ไอ้ชุบปุ๊บอ่าหลบอ่าล่ะ
ฮ่าอึ๊บ
ไอ้จุ๊บปุ๊บเอ้ยโอ้โห Battleground นี่สนามสำหรับผู้ชายนะเดยูด
เอออ่าอือ อืม
มาเลยจ้า
เอ้ย
เอ้ย โจมตี
เออเอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ย
อืม เออ
นี่แน่
เอ้ย
จกจก
เอ้ย
จกจกเฮ้ยเลเซอร์ไป
อืม
นี่แน่ นี่มาเลยโอ้ เฮ้ย ไปดีกว่า
ห้าห้าหมายก่อน
ตรงไหนอ้ายนี่พี่นุ๊บช่วยด้วยพี่นุ๊บ <laughs> โอ้โห อุ้ย
เออ
อย่าโอ้ยทะลวงหัวใจ
พิกบอกแล้วพี่โหดไหมพ่อ
<laughs> อย่างโหดโอ้โห
ที่เอาหัวใจพ่อออกมาเลย
ควักหัวใจออกมาออกมาให้หมด
พ่ออยู่ไหน
<laughs> อยู่นี่ไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่กางเกงไม่ใส่เหรอ
เออ
โอ้ย
คิดว่าอยากหาอยากคิดว่าอยากหาเรื่องพิกเหรอ
อะไรอ่ะ ว้าย <laughs> วิ
คิดว่าอยากหาเรื่องพิกเหรอพ่อ
่ง โอ้โหชุลมุนชุลมุนโอ้โหย
พ่อ พ่อครับคิด
อ้อยใครอ่ะ
พ่อครับคิดคิดว่าคิดว่าอยากหาเรื่องพิกเหรอ
นี่แน่อะจึ๊บ
อยากหาเรื่องพิกเหรออยากหาเรื่อง
เกือบโดนเอ้ย
เครื่อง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 อีกค้างค้าง
อ่ะ ทางไหน
พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน
นี่ไง โดนเลเซอร์เลยเอ้ย
เออเนี่ย ตอนตอนที่ตอนตอนที่ตอนที่ตีมันก็หยุดแล้วก็ไปมันก็หยุด
อุ้ย นี่ไง
ใช่
ไม่อ่ะนี่แน่โดนพ่อบ้างควักหัวใจ
พี่โจมตีไม่ได้เครื่องเครื่องพลิกแหละ พี่โจมตีพี่โจมตีท่าอะไรไม่ได้เลยโอเคได้แล้ว
แหลกเลยเหรอ ได้ยัง
ได้แล้วเมื่อกี้
ตุยก่อนเหรอ
เมื่อกี้แหลกไปนิดนึง
พี่นุ๊บช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
รุนแรง
พี่นุ๊บพี่นุ๊บไม่จัด
โอ้โอ้ย นี่การฝึกซ้อมของเราสองคนเอ้ยมาเลยมาเลยจ้ามาเลยเออ เฮ้ยมันมันมันแต่อันนี้มันเนาะ
ใช่
สนุกเนาะ โอ้โห
เออ
น็อกเอาท์อย่างนี่แน่โดน โดน แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอเฮ้ยอย่าโอ้โหย มาเลยมาเลยนี่แน่เลเซอร์ โดนเลยเอาใหม่ เอามาเอามาเอามาอุ้ยโอ้โหโดนกระแทกมีอุ้ย อุ้ยหลบก่อนนะ มาเลย เอ๊ะ
อะไร
อุ้ย โอ้โหโอ้ โหดเกินไปแล้ว
อืมปิว
<laughs> ปิว
หินหินกระจาย
หินกระจายหัวกระจุย
ใช่
<laughs>
หัวขาดในทีเดียวเฮ้ยไอ้เอ้ยย่าเย่า
โอ้โห เลเซอร์มาจากไหน
เออ
นี่แน่โอ้ยเออโอ้โห
ยังไม่ทันพลิกหรอก
โอ้ยพี่เบคอน
อะ
เบคอนเขามาช่วยเหรอ
แต่พ่อโดนซัดไปหนึ่งทีละแต่
โดนซัดเลย
แต่พ่อสามสิบบ้าง
โอ้ โดนเต็มเต็ม นี่แน่เอ้ยจุ๊บหือ โอ้โห
พ่ออยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เราวิ่งไปหาพี่นุ๊กดีกว่า
พ่อครับ พ่อครับแต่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 ขอซ้อมกับพ่อรอบหนึ่งก่อนได้ไหม
มาเลยเอ้ยพลังจะเต็มแล้วเหรอ มาดูพลังหน่อยสิ
มาไปเลย
ว่ามีพลังอะไรเจ๋งๆบ้าง
ไปเลย
มาเลยเออจะโอ้โห อาจจะโอ้โหเยอะอุ้ยนี่เต็มเต็ม <laughs> เฮ้ยใครมาอุ้ยพี่นุ๊ก ยังโหดเฮ้ยวิ่งหนีก่อนนะ
ห้าห้าระวัง ห้า
อุ้ย
ให้หนีกันไปหนึ่ง
เฮ้ยถอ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 ย เขาชาร์จพลังแล้ว พี่ชาร์จพลังได้หรือยัง
ห้า พันหนึ่งมัน
ไหนดูพลังสุดยอดหน่อยสิ เอ้ย
ปันเออ
โอ้ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> โอ้ยวิ่ง
ห้าแป๊บ หนึ่งนะ หนึ่งนะ
โอ้โห
ถ้าเป็นไงถ้าถ้าดูความสุดยอดนะ เออ
โอ้
เออ
โอ้ นี่เลยเหรอ
ใช่
สุดยอด
นี่พี่ยังไม่เคยใช้เลย
โอ้โหอุ้ย โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ยโอ้โห อุ้ย
เป็นไงล่ะ
เต็มเต็ม
คือฮะ
มีแค่นี้เหรอโอ้ตุยเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งยังมีพลังมาหาพี่ก่อนอยู่ไหน
มาเลย เฮ้ยตกบ้องหูเลยเหรอโอ้ รุนแรง
เออ
เฮ้ยโอ
เอ้อเยี่ย เยี่ย เออ
โห
ตาตาตาโต
<laughs>
ยังไงพ่อพ่อลองอ้อมมาด้านหลังพริกแล้วแล้วก็ตีพริกสิ
ไหนโดนแน่โดนควักหัวใจแน่เอ้ยจึ๊บอืมโดนเลเซอร์ไปเอาเลเซอร์ไปกิน
เอ๊ะ
นี่แน่
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะ
มา มาจ้ามาจ้า
เอ๊ะย่องมาเตะ
โอ้โหย
พี่เบคอนเป็นเพื่อนพี่เก่ง
โอ้พี่เบคอนเอาเอาโล่มาจากไหนเนี่ย
พี่พี่พี่ พี่กะพี่กะจ้างจ้างจ้างพี่พี่เบคอนมาจัดการพ่อพี่จ้าง
<laughs> ขี้โม
จริงจริงพี่จ้างพี่เบคอนมา
วิ่ง
พี่จ้างพี่เบคอนมาจัดการพ่อ
ไปแล้วจ้า
ฮ่าเป็นไงนะพี่ขอลองมาลองทำให้ตายก่อนได้ไหมเป็นหนึ่ง
โอ้ โอ้โห สุดยอด
อู้
โอ้ย
กลายเป็นเศษเลย เป็นเศษเลย
เป็นเศษเล
เจอแค่เศษ
ยไปก่อนนะ
เมื่อกี้กลายเป็นเศษเลยเละเป็นโจ๊ก